ช่างเอ็ดดี้ระยองนะครับวันนี้ก็มาให้ดู ดุม NSR นะครับ ดุม NSR ที่ลืมกันไปแล้วนะครับนี่ เอามาทำล้อซี่นะครับนี่ดุมมันเป็นดุมกระสุนแต่ผมเรียกดุมกระสุน แล้วก็ โคตรพ่อโคตรแม่แห่งยุคเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าดุมสเตอร์เนี่ยมันเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นลูกยางกระชากในตัวนะครับ เหมือนดูกติเลยครับ นี่ครับเอามาไว้แปลงนะครับ สนใจบอกได้นะครับ ไอ้ดุมพวกนี้มันมีใน NSR ตัวเก่านะ อันนี้ไปขุดมาจาก ที่เขาขายซากรถนะฮะ ไม่งั้นไม่มีทางมีนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาเท่าที่ได้นะครับ อันนี้ก็น้องเขา ฝากมานะครับ ผมก็เคยถามว่าจัดได้ไหมก็เอามาให้หมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ งานซี่นะครับ ต้องดุมนี้เลยนะครับ ผมจะบอกให้ไม่ต้องดุมแต่งนะครับ ดุมแต่งไม่ต้องไปสนใจครับ ดุมนี้แหละครับ เทพสัตว์ครับ ผมขอบคุณครับ